พีระพันธุ์ยันไม่ได้หารือร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยมาเพื่ออธิบายเหตุผลไม่เอาพรรคก้าวไกลแย้มพร้อมโหวตนายกเพื่อไทยหากว่าไม่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลขอทุกฝ่ายลืมอดีตหลังถูกถามเคยขัดแย้งเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชกามหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะฮะรายงานว่าวงหารือระหว่างแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ประกอบด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรวงทองเลขาธิการพรรคและพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่มีนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองหัวหน้าพรรคนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับเลขาธิการพรรคแล้วก็นางสาวพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะเพื่อหารือนะครับแนวทางการแก้ปัญหาวิกฤตและก็ทางออกของประเทศร่วมกันโดยใช้เวลาพูดคุยประมาณ45นาทีนะครับก่อนลงมาแถลงข่าวกันครับโดยที่นายพีระพันธุ์เนี่ยบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ใช่พรรคใหญ่ครับเป็นพรรคขนาดกลางแต่ว่ามีเสียงที่ต้องโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติเชิญมารับฟังแล้วก็พูดคุยอธิบายถึงเหตุผลแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้ออกแถลงการไปก่อนหน้านี้ไม่สามารถรับการเมืองบางพรรคได้ไม่ได้เจรจาเรื่องอื่น หากว่าพรรคก้าวไกลลดเงื่อนไขมาตรา 112 นายพีระพันธุ์ก็ย้ำว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคุยเรื่องของร่วมรัฐบาลแต่ว่ามาเพื่ออธิบายเหตุผลซึ่งแนวทางอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลมีความแตกต่างกันและไปกันไม่ได้จึงไม่สามารถสนับสนุนได้ยืนยันเงื่อนไขการร่วมรัฐบาลต้องขอรอดูว่ามีพรรคที่ไม่สามารถร่วมกันได้หรือไม่ ส่วนกรณีที่หลายคนในพรรครวมไทยสร้างชาติเคยมีปัญหากับพรรคเพื่อไทยสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้สามารถกลับมาร่วมงานกันได้แล้วใช่หรือไม่ นายพีระพันธุ์ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ร่วมงานกันแต่ว่ารับเชิญมาอธิบายเหตุผลว่าเพราะอะไรไม่ได้มีเจตนาขัดขวางในเชิงของการตั้งรัฐบาลเพราะว่าก็ห่วงชาติบ้านเมืองไม่แพ้กับพรรคการเมืองอื่นแต่ด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้เราจำเป็นต้องปฏิเสธซึ่งในพรรครวมไทยสร้างชาติประกอบด้วยบุคคลที่มาจากหลากหลายแนวความคิดในอดีตที่แตกต่างกันแต่ว่าวันนี้ทุกคนรวมไทยสร้างชาติไม่มีอดีตถ้าไม่ลืมอดีตก็จะไม่มีอนาคตพวกเรารวมไทยสร้างชาติมีแต่อนาคตของชาติบ้านเมืองและความเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่มีอดีตอีกแล้วแต่ปฏิเสธตอบว่าจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือไม่ วันนี้มาคุยเพียงถึงเหตุผลของพรรคเท่านั้นและถ้ายังมีบางพรรคที่พรรครวมไทยสร้างชาติรับไม่ได้การตั้งรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยเราไม่ยกมือให้ทั้งนั้นแต่ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลก็พิจารณายกมือให้ได้เพราะว่าปัญหาที่ห่วงอาจจะไม่มีก็ได้ นายแพทย์ชลน่านกล่าวขอบคุณหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและคณะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยพร้อมกับย้ำว่าการเรียกแต่ละพรรคการเมืองมาพูดคุยวันนี้ไม่ใช่การเชิญร่วมรัฐบาลแต่ว่าเป็นการพบปะพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศร่วมกันแล้วก็ยังทำตามมติของ8พรรคร่วมอยู่นะครับ นายแพทย์ชลน่านก็ยังย้ำว่าการเชิญพรรคการเมืองมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การส่งสัญญาณถึงพรรคก้าวไกลนะครับแต่ว่าเป็นไปตามแนวทางที่พรรคก้าวไกลแล้วก็8พรรคร่วมเนี่ยให้แนวทางและก็จะนำเข้าสู่กระบวนการหารือ8พรรคร่วมนะครับไม่ใช่การส่งสัญญาณซึ่งต้องการเชิญทุกพรรคส่วนการพูดคุยกับทั้ง3พรรคมีโอกาสจะมาร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตและก็จะต้องมีความชัดเจนก่อนวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ทั้งนี้นะครับภายหลังการแถลงข่าวร่วมกันแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ได้เชิญชวนแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไปร่วมดื่มมิ้นช็อกที่คาเฟ่แห่งหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ด้วยนะครับ